มาอัปเดตยางสายพันธุ์หกร้อยกันหน่อยครับ หลังฝนตกหลายวันว่าเป็นยังไง แล้วจุดนี้เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาดูครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับแม่ เป็นไงครับ หลังจากที่ฝนโอ้ยปักใต้บ้านเรานะตก อยู่หลายวันนะครับ อ่าแล้วก็นะผม อ่าบังเอิญไปเจออ่า คนที่มีสวน สามพันหนึ่งนะครับ ผมถามว่าเป็นไงบ้างช่วงนี้ ยาง ออกขึ้นบ้างอะไรหรือยัง ท่านบอกว่า นะตั้งแต่ ฝนเริ่มตกอ่ะ ก็ยังไม่กล้านะเนี่ยเจียงบ้านผมมามีมีมีกรีดได้สองเช้าแล้วนะเนี่ยผมได้สองเช้าแล้วนะครับ อ่ามันมีฝนเว้นวางนะช่วงสองเช้า แต่ตามประกาศนะอุตุ ประกาศบอกว่ายังมีฝนต่ออีกอุ้ยนะแล้วรู้สึกว่ามีมีประกาศเตือนพี่น้องทางพัทลุงหรือเปล่านะครับ ว่าระวังน้ำท่วมฉับพลันไหม อันนี้ผมก็ทราบข่าวมาจากคนอื่นไม่ได้ดูไม่ได้ดูกรมอุตุนะครับ แต่เพื่อนมาบอกเพื่อนบอก แล้วก็นะเจ้าของสวนสามพันหนึ่งนะบอกไม่กล้าตัดครับช่วงนี้ คือลักษณะคือตายาแล้วก็ปล่อยยาวเลยนะโน่นแหละครับน่าจะ ช่วงแล้งดีนู่นแหละนะครับ เพราะยังไงครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ของผมอกร้อยนะ อย่างที่ผมบอกครับ อพอฝนตกช่วงนี้นะมันก็เกิด เชื้อใบร่วงกลับมาอีกแล้วครับโอ้ย กลับมาระบาดนะที่โดนโดนหนักๆเลยนะที่ผมสังเกตก็คืออกร้อย นะแล้วก็ สามพันหนึ่ง นะครับอ่ะ ตันดูตันดู หลังหลังจากผม นะหลังจากเห็นไหม ฝั่งนี้เป็นอกร้อยนะครับฝั่งนี้เป็นอกร้อยแล้วฝั่งนี้สองห้าหนึ่งนะเป็นเป็นรอยต่อที่ผมปลูก ตันดูความแตกต่างเห็นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แล้วทำไม เจ้าของสวนสามพันหนึ่งถึงถึงไม่กล้าเบิก แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูอกร้อยของผมเนี่ย นะมาอัปเดตกัน ตอนนี้นะหน้าเนี่ย มันเป็นลักษณะของ เจ้าโรคหน้าเน่านะครับ แล้วถ้าเกิดมันลุกลามจนกระทั่งมัน ต้นยางของเรามันอ่อนแอมันเกิด เข้าในไปได้นะ มันก็จะทำให้ต้นยางหน้ามันแห้งไปแล้วก็ตายนึ่ง นะครับแล้วโรคอื่นๆก็จะบุกอย่างพวกโรคราอย่างเนี้ย แล้วเดี๋ยวไปดูลักษณะ ไปดูครับ เนี่ยครับ ไง นะตันดูนะนี่เป็นหกร้อยนะ เดี๋ยวก่อนจะไปดูหน้ายางครับนะอยากจะเปรียบเทียบให้ดูหน่อยนะครับ อย่างที่ผมบอกอยู่นะ อ่ายางหกร้อยครับมันมีความอ่อนไหวต่อโรคใบร่วงโรคหน้าเน่าพวกนี้เยอะเลยนะครับ เอ๊ะท่านดู นี่คือส่วนที่เป็น ฝั่งของอกร้อยที่ผมปลูกไว้นะฮะเนี่ยเห็นชัดเจนเลยครับเนี่ยใบเริ่มเริ่มโรงเหรงแล้ว <laughs> ไอ้บ้านผมโรงเหรงบอก อ่ะแล้วท่านดูตามไปนะอย่างที่ผมบอก นี่คือสองห้าหนึ่งนะครับฝั่งนี้เป็นสองห้าหนึ่ง ซึ่งสองห้าหนึ่งเนี่ย นะ ถ้าเป็นเรื่องของโรคใบร่วงเนี่ยเขาเขาจะทนทานกว่านะครับนี่เปรียบเทียบกันเลยเห็นไหมครับเปรียบเทียบกันเลยเนี่ยท่านดูส่วนที่เป็นใบเนี่ย นะโดนเหมือนกันครับนะแต่มันมันเหมือนกับว่ามันมีภูมิต้านทานหรือไง <laughs> เอ๊ะนี่เห็นไหม เชื่อ นะมันเป็นหกร้อยฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นหกร้อยเห็นไหมครับ เนี่ยใบเริ่มลงเหลงเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะ อ่าบริเวณหน้าบริเวณหน้า ถ้าเป็นสองห้าหนึ่ง ก็ก็โดนครับโดนแต่แต่เหมือนกับมัน มันจะโดนน้อยกว่าหรือยังไงอ่ะทีนี้ไปดูที่อกร้อย ที่ผมกรีดอยู่ดีกว่าครับ อย่างต้นนี้ครับ นะผมต้องหยุดเอาไว้ก่อนแล้วนะครับ ไม่กล้าที่จะไปขึ้นหน้าใหม่นะครับ นะหน้าหน้าหน้ามันหมดแล้วถือว่าหมดนะ ไม่กล้าไปเบิกหน้า นะช่วงนี้อย่างที่บอกครับนะ โดนเชื้อเชื้อหน้าเน่ากำลังมา อ่ะไปดูที่โดนเชื้อจังๆครับ นี่ครับตอนนี้นะ ตันดู นะฮะ นี่คือบริเวณที่ ที่มันเป็นเมือกนะเหมือนอย่างที่ผมเคยบอก นะ เนี่ยตอนกรีดตอนกรีดลงไปนะ ช่วงเช้าแรกๆที่ได้มาที่ได้มากรีดนะ มันจะมีร่องรอยของหน้าเนี่ยนะเน่าเลยครับ นะแล้วก็ต้อง อาจจะต้องตัดซ้ำลงไปนะบางทีเพื่อที่จะ ให้มันพ้นนะให้มันพ้นหน้าส่วนที่เป็นมันมันมันเน่าอยู่อ่ะ นะช่วงเช้าแรกๆครับไม่มีน้ำยางครับนะน้ำยางแทบจะไม่ไหลด้วยซ้ำ นะฮะหน้านี้เน่าเลยนะครับ และลักษณะอย่างนี้แหละครับ ถ้าเกิดว่านะต้นยางเรามันอ่อนแออยู่นะ มันอาจจะนำไปสู่นะ ทำให้เชื้อโรคอ่ะที่ที่เป็นส่วนเชื้อโรคเชื้อราอย่างอื่นนะมันอาจจะเข้ามาโจมตีได้นะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ต้นยาง ติดเชื้อถึงขั้นที่ เกิดหน้าเน่าแล้วก็ ต้นยางหน้ามันแห้งไปนะก็อาจจะเป็น ตายนึ่งนะอย่างที่บอกตายนึ่งก่อน แล้วทีนี้ก็ถูกเชื้อที่มันอยู่เดิมอยู่แล้วนะมาบุกอีกครั้งหนึ่งนะทำให้ต้นยาง ถึงขั้นเสียหายนะครับ
นี่ครับ ยาง ยางกับต้นนี้ครับผม ดีแต่ดู กรีดลงไปครั้งเดียวครับนะ มันไม่มีน้ำยางครับ นี่ นะครับ นี่แหละครับคือรอยโรคนะ รอยโรคของโรคหน้าเน่านะครับ แต่ทีนี้ครับถ้าเกิดว่าต้นยางของเรามันมีภูมิคุ้มกันดี นะครับมีภูมิคุ้มกันดีเดี๋ยวโรคเหล่านี้มันก็จะหายไปนะครับมันก็จะหายไป แต่ถ้าเกิดว่าหากว่าต้นยางของเรานะ มันเกิดอ่อนแอขึ้นมาครับ ไอ้เจ้าเชื้อเหล่านี้แหละครับมันก็จะอยู่ด้านใน แล้วกระทำต่อต้นยางของเราอาจจะถึงขั้นแหนหน้าแห้งหน้าเน่าแล้วก็ตายไปในที่สุดอย่างที่คลิป ที่ผมตาย ผ่านๆมาครับ เนี่ยครับที่เป็นต้นเหตุ ของผลวิเคราะห์อีกสามปีข้างหน้าที่เขาบอกครับโอ้ ถือว่าน่ากลัวนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูต้นยางของเรานะว่ามันมีภูมิคุ้มกันดีหรือไม่ฮะ ก็ต้องลุ้นแล้วครับ นะฮะแต่ช่วงนี้ตาดินเลยครับนะถ้ามีดินก็ตาตาบ่อยๆครับดินรักษาหน้ายางนะครับ
คือหนึ่งเหตุผลนะที่ผมบอกนะบอกว่าผมไม่กล้าขึ้นหน้าใหม่ ถ้ามันหมดหน้าก็เว้นไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปขึ้นเอาตอนช่วงเข้าหน้าแล้งนะค่อย คือมันไม่ได้พร้อมกันทุกต้นไง นะบางต้นก็ยังยังยังพอจะกรีดต่อไปได้ ลักษณะอย่างนี้ถามว่าเราควรป้องกันยังไงนะครับ ก็คือ ใช้ดินตาไปก่อนครับ หาดิน หาดินมาตา ตัดไปสักสอง สักถ้าบ้านผมเรียกเรียกล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งคือหมายถึงว่าสามเช้าบางบางท่านก็อาจจะตัดสามเช้า สักสองล็อก ก็มาเอาดินมาตาทีหนึ่ง นะครับต้องให้ตีเลยครับช่วงนี้ตาให้ตีเลยนะครับ อาจจะอาจจะตาขึ้นไป บริเวณหน้าที่เคย ที่ตามาแล้วแต่ถ้ายังมีมันมีร่องรอยของโรคอยู่นะก็ เราก็ตาซ้ำไปอีกนะป้องกันไว้ก่อนครับ นี่มันเป็นวิธีที่พอจะยับยั้งได้ แล้วก็ทีนี้นะมันเรื่องทีนี้มันอยู่ที่ภูมิคุ้มกันของต้นยางเราแล้วแหละนะครับ สามารถที่จะ พอมันหมดรอยเชื้อนี้ไปนะบางทีมันก็หายนะครับมันก็หายไปเองได้ แต่ถ้ามันโดนหนักๆบางทีเราต้องต้องหยุดมันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ ดินใช้ดินมาตาไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปกรีด เดี๋ยวมันจะบอบช้ำไปนะแล้วก็อาจจะทำให้ต้นยาง ถึงขั้นที่ เชื้อมันลุกลามนะเข้าไปข้างใน แล้วก็อาจจะทำให้เกิดความ เสียหายนะแล้วแล้วพอต้นยางมันมันอ่อนแอลงนะเดี๋ยวเชื้อเชื้ออย่างอื่นเชื้อราที่อยู่ตามดิน มันอาจจะโจมตีอีกทีหนึ่งทีนี้นะเรียบร้อยเลยครับอ่ะไปดูต้นอื่นๆกันต่ออีกครับ อย่างที่บอกนะครับก็คือสายพันธุ์หกร้อยนะมันค่อนข้างที่จะอ่อนไหวนะครับต่อโรคใบร่วงนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะแล้วก็พาไปดู ที่แปลงบนกวนนะเห็นไหม นะโดนมันโดนเชื้อเล่นนานอย่างนี้แหละครับก่อนนะครับช่วงแรก นะครับแต่ คือถ้ากองไกลหมดหมดหน้านะครับก็อย่าเพิ่งไปขึ้นหน้าใหม่เนี่ยเนี่ยของผมอยู่ที่หน้าประมาณหน้าที่ ที่สองนะหนึ่งสองนะหน้าที่สามก็อยู่ฝั่งนี้ครับ โอ้ยโดน โดนโอ้อะไร ตัวอะไร โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู แต่ไม่เป็นไรครับผมไม่ค่อยจะแพ้กับพิษของมันนะครับ แต่ถ้าคนแพ้พิษนะอาจจะนะอาจจะมีอาการก็ได้นะครับ แต่ก็ปวดครับ โอ้โห เจอครับ แตน แตนกับแตนโอ้โหรังใหญ่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูครับโอ้ย โอ้ย เข้าไปดูครับเข้าไปดู นะ นี่เดี๋ยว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  ย่องย่องย่อง ตันดูนะครับ ไม่นี่ก็อีกหนึ่งอย่างนะที่ต้องระวังนะพี่น้องชาวสวนนะแต่ผมไม่เคยเห็นนะ อ่ะไอไอคือไอตัวประมาณนี้เห็นเห็นบ่อยๆนะครับ แต่ไอปัน คือตัวประมาณนี้มันมีบ่อยนะครับ แต่ทีนี้นะ ท่านดูท่านดู นะเดี๋ยวซูม เห็นเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เนี่ยตัวมันเยอะแยะเลย นี่ ท่านดูท่านดูทำไปอะ โอ้ทำไมรังมันใหญ่ขนาดนี้ แล้ว มันเหมือนกันเลยกับกับเปลือกยางนะครับโอ้ย ว้า ฮะ นี่ นี่อันนี้ไหมโอ้ย มีนะ โอ้ย โอ้ยโดนเข้าไป นะโดนเข้าไป แต่ไม่เป็นไรครับผมผมผมไม่ค่อยแพ้นะครับไม่ค่อยแพ้ แต่เจ็บครับนะถามว่าเจ็บเจ็บเจ็บปะ แต่ถ้าคนแพ้นะถ้าคนแพ้อาจจะมีอาจจะ ถึงขั้นต้องไปหาหมอเนี่ย นะเป็นถ้าเป็นบ้านผมโดนก็เรียก สองแม่ <laughs> โดนเข้าไปสองแม่ไม่ต้องระวังนะครับนี่อีกหนึ่งอย่างนะอีกหนึ่งอย่างของพี่น้องชาวสวนนะบางทีหยุดหยุดยางหลายๆเช้านะใต้ใต้จอกใต้จอกแต่นี่มันอยู่ติดกับ กับอ่า ต้นยางเลยนะครับแล้วผมไม่เคยเห็นด้วยมันรังมันขนาดนั้นนะ ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะตัวมันจะโตกว่านี้ ก็มีนะอีกชนิดหนึ่งตัวมันจะโตกว่านี้ครับ แล้วมันจะทำรังห้อยนะผมเคยทำใส่ใน วิดีโอจดไปแล้วนะฮะ คือรังมันจะห้อยนะพวกนั้นรังจะห้อยอยู่ที่ตามใบไม้นะครับ แล้วก็ ตัวมันจะโตโตกว่านี้ อันนี้มันก็อีกชนิดหนึ่งซึ่งพวกเนี้ย ตัวมันเล็กก็จริงแต่มันมีจำนวนเยอะนะครับ แต่ส่วนใหญ่อะผมเห็นแค่รังมันไม่โตแต่อันนี้มันมัน แบบ แบบมันอยู่ติดกับต้นยางแล้วก็รังมันโตเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันที่รังโตๆอย่างนี้ครับโอ้ย โดนครับโดนโอ้ยก็คือนะใน มันธรรมดาครับ อ่าคือลักษณะของยางนะที่มันโดนโดนเชื้อโดนเชื้อเลยนานนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่านะเดี๋ยวผมเดี๋ยวมีจังหวะที่ผม จะไปถ่ายคลิปเกี่ยวกับ สามพันหนึ่งที่ที่เขาตัดนะครับ ที่เขาตัด ไปหลายๆเช้าแล้วมันจะได้ มันจะได้รู้ว่าปริมาณน้ำยางมันออก มากน้อยแค่ไหนนะครับยังไง สำหรับคลิปนี้นะก็คงจะประมาณนี้ก่อนครับนะถามว่าปวดไหม ก็ก็ก็ปวดแต่แต่มันไม่ไม่เยอะนะฮะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวสักสักสักหน่อยก็คงหายนะครับ อ่ะ นะดีดีไม่ ดีไม่ใจบริ ไม่ต่อยบริเวณหน้า <laughs> เรียบร้อยครับถึงถึงไม่แพ้ก็ก็บวม <laughs> แต่ถ้า บริเวณแถวแถวอื่นนะไม่เป็นไรครับอ่ะโอเคครับแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อ๋ออย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคนที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ